สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anyatarott ค่ะ ดูดวงครึ่งปี สองห้าหกเก้า นะคะ ดูดวงคนวันเสาร์นะคะ วันนี้ก็ได้ไพ่ หกไม้เท้า สี่ดาบ แล้วก็ไพ่สเตนนะคะ สิ่งที่คนวันเสาร์เนี่ยนะคะ มีความต้องการก็คือการได้รับการยอมรับ จากครอบครัว จากเพื่อน จากคนรอบข้าง หรือจากคนที่เรารักนั่นเองนะคะ การงาน การเรียน การค้าขายนะคะ ก็เรียกว่าช่วงต้นปียังพอประคับประคองสถานการณ์สิ่งต่างๆเอาไว้ได้ แต่พอไปช่วงกลางๆเนี่ยนะคะ เรียกว่าเหนื่อยเลยทีเดียวนะ บางครั้งหมดไฟ นะคะ อ่า แล้วก็ในเรื่องของงานเนี่ย ก็อาจจะยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนเลยทีเดียว บางอย่างต้องอาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เขามีอำนาจ มียศ มีตำแหน่ง บางสิ่งบางอย่างเนี่ย คนวันเสาร์ต้องรู้จักที่จะโอนอ่อนผ่อนตามด้วยนะคะ โดยเฉพาะตำแหน่งลูกค้า ตำแหน่งลูกน้อง ตำแหน่งบริวาร อาจจะต้องลงไปดูแลแบบใกล้ชิด อ่า เรียกว่าอาจจะต้องลงไปให้ความสำคัญค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าบางคนเจอเจอลูกค้าเคสยากๆนะคะ หรือในช่วงนี้อาจจะมีปัญหากับลูกหรือบริวาร อาจจะมีบางเรื่องราวที่เขาไม่กล้าที่จะพูด ไม่กล้าที่จะบอกเรา หรือไม่กล้าที่จะขอความช่วยเหลือจากเรา ซึ่งตัวเรานะคะ ก็อาจจะต้องลงไปนะคะ ทำความเข้าใจ หรือทำไปลงไปเพื่อที่จะทำให้เขารู้สึกไว้วางใจ เพื่อที่จะพูดหรือบอกนะคะ กับสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยได้ตรงจุดแล้วก็ตรงประเด็น การงานใครมีงานประจำทำอยู่ยังถือว่าการงานมีความมั่นคงนะคะ กอดเอาไว้ให้ดี กอดเอาไว้ให้แน่นเลยทีเดียว แต่ถ้าใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการเรียนการสอบ คุณต้องเตรียมความพร้อมให้มากๆนะ ต้องมีความตื่นตัว มีความกระตือรือร้นนะคะ เอาจริงเอาจังให้มากๆ จะทำอะไรแบบเรื่อยเฉยเอื่อยไม่ได้แล้วนะคะ การค้าการขายในช่วงนี้เหมือนที่บอกนะคะ ตำแหน่งลูกค้าลงไปดูแล แล้วก็ลงไปดูในลงไปดูในเรื่องของคำว่าผลิตภัณฑ์แพ็กเกจนะคะอ่าที่เราจะนำเสนอเนี่ยสร้างความโดดเด่นให้กับสิ่งนั้นนะคะ ในเรื่องของการเงินคนวันเสาร์นะคะ เรียกว่าไม่มีอะไรที่ได้มาแบบง่ายดายนะ การเงินเนี่ยต้องลุยต้องสู้ต้องอดทน เรียกว่าลำแข้งลำขาของตัวเองทั้งนั้นเลย พึ่งพาใครไม่ค่อยได้ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ หรือถ้ามีคนเข้ามาช่วยเหลือก็อาจจะไม่ได้เต็มร้อยไม่ได้เต็มที่นะ สุดท้ายเราก็ต้องพึ่งตัวเราเอง เพราะฉะนั้นถ้าในเรื่องของการเงินเนี่ยเรียกว่ายังยังบริหารยังจัดการได้แต่อาจจะยังไม่ได้ดีเลยทีเดียว ต้องเพิ่มความรอบคอบทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ดีนะคะ ดูในเรื่องของค่าใช้จ่ายกับรายได้ให้ดี ให้มันแบบมีความมีความ balance กันนะเออ มีความลงตัวกันนิดนึง โชคลาภไม่ต้องไปถามหานะคนวันเสาร์ แต่ถ้าใครที่ชอบจริงๆ อ่ะ ลองไปดูนะคะ สัตว์สี่เท้าจะให้โชคค่ะ ในเรื่องของความรักก็เช่นกันนะคะ คนวันเสาร์คุณเป็นคนที่เก่งนะ มีความรู้มีความสามารถได้รับการยอมรับค่อนข้างที่จะมาก แต่คู่ของคุณเนี่ยนะคะ เขาอาจจะไม่ได้มีความสามารถเท่ากับคุณเนาะ อ่ะ ก็เรียกว่าเราก็ต้องให้เกียรตินะคะ คนที่เราอยู่ด้วยนะคะ ให้เกียรติคนที่รักเราด้วยนะคะ ต้องเอาอกเอาใจเขาบ้าง ยกยอเขาบ้างนะคะ เยินยอในสิ่งที่เขามีดีนะคะ อย่าแบบไปข่มเหงน้ำใจ หรือว่าอย่าไปพูดอะไรที่แสดง เรียกว่าแสดงความที่แบบไม่ได้รักษาน้ำใจซึ่งกันและกันไม่ได้ส่งผลดีให้เลยในเรื่องของชีวิตคู่ ต้องพยายามเรียกว่า พูดคุยกันหรือว่าทำกิจกรรมร่วมกันนะคะเพราะตำแหน่งคนรักของคนวันเสาร์เนี่ยเรียกว่าบางบางคู่เนาะคนรักของคุณเขาอาจจะเป็นคนที่ดูนิ่งดูเงียบดูเฉยดูเหมือนไม่มีไม่ได้มีความรู้สึกอะไรแต่อย่าลืมนะคนคนนี้เขาก็เก็บทุกรายละเอียดด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นการถนอมน้ำใจกันเนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกว่า มันจะทำให้ความรักเนี่ยไปต่อได้ เนาะใครที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวให้กับคนรักก็หาเวลาให้กับคู่ให้กับครอบครัวให้กับคนรักบ้างนะคะทานข้าวร่วมกันบ้าง เรียกว่า ช่วงมื้อเย็นก็ได้หรือว่าสัปดาห์หนึ่งหนึ่งครั้งก็ได้นะคะเรียกว่าให้ทำเป็นประจำแล้วก็สม่ำเสมอ แล้วก็ต้องรับฟังเรื่องราวความคิดเห็นของกันและกันนะคะไม่ใช่เอาแต่เรื่องของตัวเองนะเอาเรื่องของเขาด้วยใจเขาใจเราถ้าเป็นคนโสด เรียกว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะ perfect นะ ด้วยอิทธิพลของ Strength นะ perfect ทุกด้าน perfect ทุกอย่างคุณอยากได้คู่ที่เข้ามาเพื่อที่จะแบบส่งเสริมดวงคุณหรือเรียกว่าคู่ที่เทียบระดับคุณเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างจะหาคู่ยากหาคนรักยากนะคะเพราะคนวันเสาร์เนี่ยเก่งรอบด้านเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่า ทันคนน่ะ อันนะคะอันเนี้ยก็เลยอาจจะทำให้เรียกว่ามีคนเข้ามาคุยแต่ก็อาจจะยังไม่ได้ถูกใจนะคะด้วยความที่สเปคเราอาจจะสูงหรือเปล่าเนาะ อ่ะสุขภาพนะคะคนวันเสาร์สุขภาพจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับหลังนะคะช่วงหลังปวดเมื่อยบางคนนั่งนานขับรถนานหรือว่านั่งทำงานก้มหน้าจอคอมนะคะหน้าจอโทรศัพท์มือถือนานๆก็จะมีปัญหาปวดเมื่อยบางคนอยู่ในช่วงของการพักฟื้นหรือว่านอนพักรักษาตัวได้นะคะเพราะอิทธิพลของสี่ดาบหรือในช่วงครึ่งปีนี้อาจจะได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนอาจจะเป็นคนใกล้ชิดใกล้ตัวคนในครอบครัวก็ได้ด้วยวิธีแก้เคล็ดเสริมดวงของคนวันเสาร์นะคะตำแหน่งห้องนอนจัดห้องให้ดูโล่งดูโปร่งนะคะไม่มืดนะคะให้มีอากาศเข้าไปถ่ายเทได้สะดวกนะคะแล้วก็ตำแหน่งที่นอนเนี่ยพอลุกจากที่นอนให้เก็บที่นอนเลยนะอย่าปล่อยไว้นะคะเพราะเวลาที่เราทำอะไรมันก็จะได้แบบ เรียกว่าเสร็จในทันทีรวดเร็วนั่นเองถ้าจะขอพรขอพรกับพระแม่ทุรคานะคะเรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับคนวันเสาร์ด้วยหรือถ้าจะทำบุญก็ทำบุญกับ สัตว์นะคะอาหารสัตว์ค่าอาหารสัตว์นะคะก็เรียกว่าอาหารสัตว์ได้ทุกชนิดเลยนะหมูหมากาไก่สุนัขจระเข้นะคะอะไรก็ได้นะคะก็เรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับคนวันเสาร์ด้วยนะคะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงครึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของคนวันเสาร์ก็ขอให้โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ